สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Channel Name Thailand วันนี้เรามาพบกับรถกระบะสายพันธุ์แกร่งรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกับ Nissan Navara PRO-4X ปี 2025 ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับการปรับโฉมให้มีความดุดันมากยิ่งขึ้น พร้อมสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ยกระดับความเป็นกระบะออฟโรดให้ล้ำสมัยในทุกด้าน มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Navara PRO-4X 2025 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง ดุดันและทันสมัยด้วยกระจังหน้าสีดำเงาแบบโครเมียมรมดำขนาดใหญ่พร้อมโลโก้นิสสันสีแดงสะดุดตาไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์ทรงสี่เหลี่ยมแนวตั้งเพิ่มความเท่ พร้อมไฟ DRL เส้นคมชัดรับกับฝากระโปรงหน้ายกสูงที่ออกแบบมาให้ดูแข็งแรง บึกบึนเสริมด้วยกันชนหน้าสีดำด้านที่มาพร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่าง ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วลายใหม่สีดำเข้มแบบออฟโรดพร้อมยางออลเทอเรนและราวหลังคาแบบสปอร์ตช่วยเสริมลุคการลุยแบบเต็มตัว ด้านท้ายรถติดตั้งกันชนท้ายสีดำพร้อมเซ็นเซอร์และกล้องมองหลังที่ให้มาครบ จบสไตล์ออฟโรดพันธุ์แท้ที่ดูแค่ภายนอกก็สัมผัสได้ถึงความพร้อมลุยทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารของ Navara PRO-4X 2025 ได้รับการออกแบบให้มีความหรูหราและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน ใช้วัสดุคุณภาพสูงตัดกับโทนสีดำและตะเข็บด้ายสีแดง เบาะนั่งหุ้มหนังแบบกันน้ำพร้อมสัญลักษณ์ PRO-4X ปักไว้บนพนักพิงเพิ่มความพรีเมียมและความเป็นเอกลักษณ์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนังที่มาพร้อมระบบควบคุมต่างๆ ได้อย่างสะดวกหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงช่องชาร์จ USB ทั้งแบบ A และ C รวมถึงระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา มีช่องแอร์ด้านหลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะหลังกว้างขวางนั่งสบายพร้อมที่วางแขนและช่องเก็บของครบครัน ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถ SUV หรูมากกว่ารถกระบะทั่วไป ในด้านสมรรถนะ Nissan Navara PRO-4X 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด 2.3 ลิตรให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดพร้อมโหมดแมนนวลรองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและเส้นทางทุรกันดาร ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Shift on the Fly พร้อม Diff Lock ที่สามารถเปลี่ยนโหมดขับขี่ได้สะดวกเพียงแค่หมุนปุ่ม ระบบช่วงล่างด้านหลังแบบ Five Link พร้อมคอยล์สปริงช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลกว่ารุ่นคานแข็งธรรมดา ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานทั่วไปและลุยหนักได้อย่างมั่นใจ รวมถึงระบบเบรกแบบดิสหน้าหลังที่ให้ความมั่นใจในทุกการหยุดรถ ในเรื่องความปลอดภัย Navara PRO-4X ก็ไม่เป็นรองใครเพราะมาพร้อมเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบกล้องมองรอบคัน 360 องศา พร้อมเซ็นเซอร์ รอบคันระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรวมถึงระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับรถสายลุยแบบนี้ จุดเด่นที่ทำให้ Nissan Navara PRO-4X แตกต่างจากคู่แข่งคือดีไซน์ออฟโรดเต็มขั้นทั้งภายในและภายนอก ความพร้อมในการลุยทุกเส้นทางด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัจฉริยะพร้อมช่วงล่างแบบใหม่ที่นุ่มนวลขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งยังให้ความสบายในการโดยสารไม่ต่างจากรถ SUV ระดับพรีเมียมรวมไปถึงฟีเจอร์ความปลอดภัยจัดเต็มที่หาได้ยากในรถกระบะระดับเดียวกัน ทำให้ Navara PRO-4X เหมาะทั้งสำหรับคนที่ชอบไลฟ์สไตล์การลุยและใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างครอบคลุม สำหรับราคาของ Nissan Navara PRO-4X 2025 ในประเทศไทยจะเริ่มต้นประมาณ 1,149,000 บาท ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ ทั้งในเรื่องของดีไซน์สมรรถนะฟีเจอร์ และความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่ไม่ใช่แค่ขนของ แต่ต้องการความโดดเด่นและพร้อมลุยแบบเหนือระดับ สรุปแล้ว Nissan Navara PRO-4X ปี 2025 คือกระบะออฟโรดที่ครบเครื่องทางด้านความสวยงาม เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยตอบโจทย์คนยุคใหม่ที่ต้องการทั้งลุยและความสบายในคันเดียว หากใครกำลังมองหากระบะที่พร้อมเป็นทั้งพาหนะคู่ใจและยานพาหนะลุยทุกเส้นทาง รถคันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม Channel Name Thailand เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ